จังบักสังกูนึกว่า 60 ห่ามึง อ้าว สวัสดีครับพี่น้อง เปิดคลิปอีกแล้ว บ่มีหยัง เสียแตกของตัวครับ มื้อนี้ย่างไส้หมู ใส่คือว่าไส้อ่อนอยู่ไส เหรอ กูแนมไปกูนึกว่าไส้อ่อนๆ ไส้สุดมัน
บ่ดี
โอ้ นี่บ่ โอ้
ใส่นี่
เอ้ เอา สูตรเจ้าตำรับ เข้มๆ อย่าเถอะเว้ย อย่าตกกัน อย่าตกกันเบิดเถาะ พ่อใหญ่เขินก็ตกเว้ย โอ้ย เข้ม พลาด มื้อเช้าก็ยังเข้ม มาพี่น้อง ไส้อ่อนเพิ่นว่า ล้างเรียบร้อย ไส้อ่อนโลหนึ่ง โลบ่นี่ เฮ็ดเบิด เฮ็ดเบิดเลยบ่นี่ นึกว่าเอาแบ่งไว้มันคือหน่อย โลหนึ่ง จักแล้ว <laughs> ว่ามันหลาย 30 โลเว้ย เอาใส่เครื่องตำ เดี๋ยวแต่ตำเกลือลงได้คือกัน แต่ว่าบ่มีข้าวเด้อครับพี่น้อง แม่ยายแจ่มก็มาเต็มเลยมื้อนี้ ญาติพี่น้องก็หลายเหลือเกิน คุบ่พลาด <laughs> มาก็มาแซ่บข้าวอีกว่านี่ โอ้ย ข้าวจนเหลือกล่องเอาเหยาะเอาเจาะน่ะ จะแม่นมันมาแซ่บนี่เด้ว่ะ สิกินที่เฮือนไปเก๊กแล้ว เพิ่นบ่แล้วเด้ เพิ่นก็ไปกิน อันมา เพิ่นก็หลานเพิ่นนี่มันมาเล่นนำ บ่ขาดไม่ได้ครับ ผงนัวจ้า ว้าว นี่เด้ เพี้ยน อันตัวนี้ฝานบ่ได้บ่ หน่วยเก่ามัน พอบ่ เอา โรยผง
เกลือ
เกลือ โรยผงเกลือลงไป
ผงวิเศษ
ผงวิเศษ หรือเขาเอิ้นไอ้ อันนี้บังกลาเทศเพิ่นเอิ้นอิหยังวะ กะโลเป เออ กะโลเป เพิ่นว่า เกลือน่ะ กูก็เบิ่งประจำล่ะ เฮ็ดอาหารแบบนี้ล่ะ บ่โดนเด้ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ แบบผง กับอีหยังบุ บาคายออีหยังเพิ่น เอา เชฟเพิ่นหมักก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันย่างเฮาบาดนี้ ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา ใส่ชูรสเรียบร้อยแล้ว
เข้มแล้ว
เข้มแล้วว่าเถาะ เอ้ย หน่อยๆ เข้มๆ โดย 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 จะโดย เอา รอไผเป็นไผเด้อ เดี๋ยว บ่ฮู้ละ บ่ฮู้แล้ว กูบ่ได้ยก กูยก รอไผบ่ โอ้ย เหียตัวนี้
โอ้ย
โอ้ย อิหยังวะ
มีการเทเหล้าถิ่ม
หยดถิ่มพร้อม
เดี๋ยวเทบ่จุดเดียว
ว้า โอ้ เพื่อนคือฝานบักหุ่ง บ่ฝานกะถอน มื้อถอนไก่ มื้อนี้ถอนไก่เขียวมื้อนี้ เอาจ้า มา ชิมมึงเด้อ อ่อมเด้อ อุ่นมาแล้ว เค็มบ่ บ่เค็มหรอกมั้งกู
นัวเลย
ใส่น้ำปูน้ำ ใส่อันชูรส
แต่ตอน
ใส่ เออ คือเก่า ใส่น้ำอีกเด้
คือเก่า
เอ้ย เออ
รสชาติมันคือเก่า
อันนี้แก้วเก่าที่มันเหลือ ลืมเอาผักมาใส่มา
เก็บเก่าตัว
อ่ะ อ๋อ ไฟกำลังแดงๆ EP นี้รอย่าง อ่ะ ลบเลยยังวะ
ใส่หนังเข้าไป
เรียบร้อย
ว้าว
นี่คือเสร็จ
เสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้ว บ่กล้าออกสื่อเลย
โอ้ จะได้ฮะ แข่งกับไผบ่แข่ง มาแข่งกับสื่อ สื่อเขาจับทุกพิรุธนะครับ อย่าเด็ดขาด เก่งกับไผอย่าไปเก่งกับสื่อ เพราะว่าเขามี
พระพุทธเจ้าไปสู้กับซุปเปอร์ไซยา อุ้ย มีอยู่บ่ โอ้ย เออ
เออ
โอ้ย
บ้าเปล่า
มีแล้วบาดมิดเลย เดี๋ยวสุดท้ายที่อันพระพุทธเจ้าไปสู้กับซุปเปอร์ไซยา
ภาษาเด็กน้อยก็เว้าไป คนมันมีแต่ระดับด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ได้เสื้อนี่
โอ้ย มีแต่ด็อกเตอร์อย่างดี
ก็งืดอยู่ มันเรียนมาเพื่อหยังวะ สู้อันปอขี้ไก่หยังกูบ่ได้ดอก กูเนี่ยก็บ่เชื่อไอ้เชื่อมจิตนี่ บ้า
เด็กน้อยตบหัว
เออ ตบหัวเล่นไอ้ยา เอ้ย ไอ้พระพุทธเจ้าชอบช็อกโกแลต ห้วยเถอะช็อกโกแลต
เออ พระพุทธเจ้าชอบอะไรมากที่สุด ช็อกโกแลต
<laughs>
พระพุทธเจ้าจะไปปอบ ไปปอบโชกุน โอ้ย
เอาพี่น้อง ม่วนๆ กันเด้อ สนุกสนานกันไปแต่ละมื้อ แล้วแต่สิสรรหาคำมาเว้ากันเฮา เห็นว่ากินแต่เหล้าก็ตามกระแสข่าวอยู่เด้ เอา โอ้ ย่างกำลังได้ที่ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ตำบักหุ่งพร้อมได้ EP นี่ แก้มมาเถาะ แก้มเขาหรือแก้มเราบุ
ตอนเป็นเด็กน้อยมันยังบ่ฮู้ มันใหญ่ขึ้นมา หลบอยู่ในหู
ห่วย เอา ตำบักหุ่งพี่น้องเพิ่นว่า บ่นัวเค็มเร็วว่าซั่น
ลายต่างเรื่องเค็ม
เรื่องเค็ม
บางสีสัน
โอ้ย เอา บ่มีมะเขือเทศเด้ ตำโบราณเด้นี่ เพราะว่าคิดถึงสมัยมันขาดมันเขินอีหยังอะ แปลงไป ตำไป
เผ็ดเผ็ดอยู่
ใส่ปลาแดกหลายดี
แปลงไปตำไป แล้วแต่สิหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินว่าซั่นเถาะ
ใส่อยู่ปลาแดกขวด
เออ ก็ใส่
ปลาแดกตัวมันเป็นหยังกะซั่น
อู้ แซ่บอยู่เว้ย
เออ มึงว่าแซ่บแม่นอยู่ดอก มันกินเองมันฮู้ ถ้ามันกินปุ๊บ
แต่ว่าชูรสหลาย
เออ
แซ่บ แซ่บ
ก็บ่ผิดตัวนี้
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย กูเอาแซ่บไปก่อนล่ะ ส่วนโรคภัยค่อยว่ากันทีหลัง <laughs> แต่ว่าเทิงบ่แซ่บแล้วยังบ่สิมาเป็นโรคนี่โอ้ยโรคไตนี่มีแต่ผู้เป็นไตได้ซุมื้อนี้ เมียพ่อใหญ่เขินไปมื้อนั้นก็เสี่ยงไตอีกล่ะโอ้ ลูกน้ำมนต์ก็ลงไปแค่แรกก็ว่าก็สิไตอีกล่ะมีแต่ผู้ เนี่ยบ้านหนองค้อยายอิหยังก็ว่า ก็เสี่ยงไตอีกคือกันโอ้ย
งามนะ
อ่ะฉ่ำๆเลยจ้าพี่น้องบุ้ย สีหีบออกมาว่ามันคักปานหยังตัว
โอ้ยไปกว่านั้นมันสิไหม้ไป
เออโอเคโอเคเฮายัง
เนี่ยไม่ขีบอยู่แต่
เดี๋ยวๆๆเออนั่นดิ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอิหยังอันนี้ ใส่ตัวนี้งาน อุ้ยสีสันน่ากินได้ทีเดียวเชียว มื้อนี้ก็ สหายเพิ่นจัดมานะ เนี่ยอยู่นำกัน มันก็เป็น แช่เขาเรียกว่าอเมริกันแช่สหายเพิ่นก็จัดมาสลับกันไปบ่แม่นว่าโอ้หยุดคือรวยเพิ่นว่า ไปอยู่กับหยุดเฮียนหยุดคือคักแท้เพิ่นว่าบ่แม่นเด้นี่ คือหมายความว่าเฮากินนำกันเฮาก็ต่างคนต่างแชร์เวลาเขามีเฮาก็ อยู่นำกันสามคนเนาะเฮาก็ทำมาหากินเขาก็ต่างแชร์ต่าง ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นล่ะการอยู่การกิน ก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่ อ้าย มีแต่หมู่มีแต่พวกมันก็เลยกลายเป็น จั่งซี้ล่ะเป็นวิธีการกิน ทุกคนสิไปเข้าใจว่าโอ้ย หยุดคือคักแท้เพิ่นว่าเด้
เสียหยุด
เสียหยุดอีกละอย่าไปว่ากันจั่งซั้นอันนี้กินก็คือต่างคนต่างมีอาชีพ ต่างคนต่างทำงาน เขาก็มีเงินมีคำเขาก็เฮ็ดงาน บ่แม่นกินแต่เหล้าแล้วบ่เฮ็ดเวียกเลยจะมากินหรูอยู่แพงนึง ไปยืมหนี้ยืมสินเขามาก็ตายห่ายเด้นี่
ไปซื้อหยุดซื้อนี่เป็นเสียเบิด
เป็นเสียเบิดไปก็เอิ้นเสีย โอ้ยอ่ะอันนี้ EP นี่ก็ คือว่าล่ะเนี่ย กินมื้อเช้าก็ พ่อใหญ่เพิ่นก็มาเลี้ยงพ่อเฒ่าล่ะ เพิ่นมาซื้อเนี่ยเลี้ยงเนาะจักสิว่าจั่งใดขัดเพิ่นก็บ่ได้พ่อเฒ่า อ่ะโอเคพี่น้อง
เอามา ไว้บ่
จุ้ย ว้าว
ตัวนั้นมัน
เอ้ย
รถมาหาก่อน
อ๋อ คักปานหยังมื้อนี้ ปวด
เจืดมาปั่นเขาไปเจืด
เอาเด้อเด้อจืด
เอากินเราไม่นำเลย มันจะเราทา
เราบ่เบิ้นบ่กินเขา
เออเอา
หมอกกอก
หมอกกอก เอา แอบแอบคือเก่ามื้อนี้แอบ กินแล้วก็แอบ แอบแอบ
เมาเมาแล้ว
เออ โอ้ย กินคือเก่านี่ กลับไปนี่ สวยทั้งหลังนี่ กินใส่จนอิ่มเฮือนเด้ บ่ได้
แนวบ่เมา
จัก เออ มื้อ เขาบอกคันมื้อใดถึงอีหลีก็บ่กินอีหลี คันเมาคักๆ น่ะ
ไงบ่ได้ไปก็นอนเลย <laughs> เมาเนาะ
โอ้ย จัก
เมื่อหอยไป
บ่ จักว่าคักบ่คักบ่ จักว่าคักบ่คัก มื้อนั้นกินเหล้าไป ตึงๆ ไปเปิดเบิ่งเขา อยากกินหวาน เปิดพ้อทุเรียน ใส่บักทุเรียนไป
กับทุเรียน
เออ กินข้าวบักทุเรียนเลย เอาละวะ กูก็มีแอร์มีหยัง เอา ตายไปตายวะ ใส่ไปเคิ่งภูเว้ย ก็เลยบอกยายหนู ยายหนูว่า ข้อยกินบักทุเรียนมาเด้อว่ะ เออ คันข้อยไปก่อนก็ เออ ตัวไผตัวมันเด้อว่ะ ยามมื้อเช้ายังบ่ ยังสิสวย เพิ่นเอาตีนเขี่ย เขี่ย เขี่ย บักนี้ โอ้ย ไปนี่จากกูแล้วเด้ ขดแข็งเกเรอยู่ เพิ่นว่า <laughs> เฮานี่ก็ตื่น เป็นหยังเนาะวะ โอ้ย เพิ่นว่า โอ้ย กูละนึกว่ามึงไปนี่จากกูนะ มึงคือนอนขดคือแต่เพิ่นว่า
เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา
เออ อ่ะ EP นี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ พูดนัวหัวม่วนกันไปเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น สรรหากันมาคุยกัน เป็นเรื่องของทีมงานเนาะ EP นี้ก็
มาทางเวียดนาม
ต้องบอกว่าก็ย่างไส้คือเก่า เพราะว่าแล้วแต่มื้อละ มื้อใดได้เมนูใดก็มาเฮ็ดเมนูนั้นนะ บ่ได้จำเป็นว่าต้องโฟกัสว่ามื้อนี้ต้องคอนเทนต์แบบนั้นแบบนี้ คือเอาแบบเรียวๆ เลย กินแนวใด หาแนวใดได้ก็กินมื้อนั้น กินเดี๋ยวนี้ บ่ได้จำกัดว่าต้องเป็นคอนเทนต์ซะทีเดียว คือได้อันใดก็กินอันนั้น แล้วก็ถ่ายอันนั้น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานหากินหมานคือเก่าครับพี่น้อง เพราะว่าคนเฮาเนาะ กินขี้ แต่ว่าเฮามีหยังวะ กินขี้นอนบ่ ทีมงานเฮานี่แหม กินขี้นอน มีแค่นี้เลย เพราะว่าบ่มีปัจจัยสี่ ประมาณนี้ละ กินเหล้าก็กินแก้เมื่อย กินแล้วก็เฮ็ดงานเด้ ผู้บางคนว่า
กินมันบ่
<laughs> กินแล้วก็ขี้ เออ โอ้ย ตก โอ้ย โทษที ว่าผิด ว่าผิด เออ มันยัง เออ โทษที กินแล้วก็ขี้ออก แล้วก็นอน เออ กินขี้มา เออ ลืมไป คือไป กินขี้นอน เออ เออ โอ้ย เนี่ย มันต้องมี เขาเรียกว่า เขาต้องมี AI เซ็นเซอร์แน่เด้ กินแล้วก็ขี้ แล้วก็นอน เออ โอ้ย โทษที โทษที เออ กินขี้แล้วก็นอน โอ้ย โอ้ย นี่แหละ ผู้บรรยายไปเรื่อยเปื่อย โอเค พี่น้อง EP นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ เพราะว่าเป็นกับข้าวกับน้ำเฮ็ดกิน แต่ก็เขาเรียกว่าถ่ายเป็นแนวทางกระตุ้นต่อมอยาก บ่แม่นถ่ายอวดถ่ายอ้าง เขาเรียกว่าผู้ใดอยากก็ไปหาเฮ็ดกิน บางคนบ่หิวข้าวหิวน้ำ เห็นคลิปนี้แล้ว โอ้ย อยากกินคือเพิ่น อยากได้บรรยากาศคือเพิ่น ไปเฮ็ดกินก่อนนะ ก่อนลุกขึ้นไปกินข้าวก็ถือว่าเป็นอย่างบุญ เฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมา ก็เลยฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตาม คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับผม พามพามอยู่กันสามหน่อสี่หน่อบาดนี้เพิ่นงอกมาแล้วก็คือทีมงานโสด เออก็นับตัวละนี่ เออสามสี่พอดีบ่แม่นสามก่อนเสานะครับพี่น้อง สี่ก็บ่มีความหมายดอกครับสี่ก็ เออมีแต่บักโสดๆบ่มีไผเอาแล้ว ก็เลยกลายเป็นว่านี่แหละกระท่อมสาวเมิน ก็อยู่กันซ้ำนี่แหละครับอ่ะ สวัสดีครับผมออนไลน์ใหญ่ครับ